สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่อง Sek Food ค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะชวนเพื่อนๆนะคะมาทำกล้วยเบรกแตกทานกันค่ะ สูตรนี้นะคะทำกินเองง่ายๆนะคะ กล้วยของเราก็จะมีความกรอบแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ทานแบบไม่หยุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะใช้กล้วยน้ำว้าสุกห่ามนะคะ อยู่ที่หนึ่งหวีนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการนะคะ ปอกเปลือกกล้วยออกแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำกล้วยนะคะมาสไลด์นะคะ จะสไลด์เป็นแว่นก็ได้นะคะ หรือว่าจะสไลด์เป็นแผ่นก็ได้นะคะ ตามชอบแล้วก็ตามสะดวกเลยค่ะ อันนี้นะคะ แอดก็จะสาธิตให้ดูนะคะ สไลด์เป็นแว่นแบบนี้ค่ะ หรือเราจะสไลด์เป็นแผ่นแบบนี้ก็ได้นะคะ เราก็จะได้เป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ ถ้าสไลด์เครื่องสไลด์แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้แผ่นบางนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แอดก็จะลองใช้เป็นมีดปอกผลไม้นะคะ มาสไลด์ค่ะ เราก็จะได้แผ่นหนาขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ แต่ก็จะไม่หนามากนะคะ เราก็จะใช้แบบนี้ได้เลยค่ะ หรือใครจะใช้เป็นมีดก็ได้นะคะ สไลด์เป็นแผ่นบางๆได้ค่ะ อันนี้คือตามชอบแล้วก็ตามสะดวกเลยค่ะ แต่อย่าให้หนามากนะคะ เวลาหนามากเวลาเราทอดนะคะ กล้วยของเราก็จะไม่กรอบค่ะ เราก็จะทำการสไลด์แบบนี้นะคะ จนหมดค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปรอให้น้ำมันร้อนนะคะ แล้วเราก็นำกล้วยค่ะ ลงไปทอดแบบนี้ได้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ จากนั้นเราก็ทอดกล้วยให้สีเหลืองค่ะ ใส่ใบเตยลงไปเล็กน้อยนะคะ เพิ่มความหอมให้กับกล้วยทอดของเราค่ะ จากนั้นเราก็จะทอดจนกว่ากล้วยของเรามีสีเหลืองเลยนะคะ เราก็จะทำการเกลี่ยกล้วยนะคะ ให้แผ่นกล้วยค่ะ ไม่ติดกันค่ะ อันไหนเหลืองแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นมาพักในตะแกรงให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ อันไหนที่ยังไม่เหลืองนะคะ เราก็ทอดต่อไปเรื่อยๆค่ะ เหลืองประมาณที่ในตะแกรงนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็รอให้กล้วยนะคะ เย็น กล้วยของเราก็จะมีความกรอบค่ะ เราก็จะทอดแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้กล้วยเบรกแตกแบบนี้นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนตัวกล้วยของเรานะคะ ก็จะมีสีเหลืองทองแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีความกรอบแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย พอเราทานเข้าไปนะคะ ก็จะมีความกรอบค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ค่ะ ค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ